สวัสดีครับพี่น้องชาวสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ทุกประเภททุกกลุ่มอาชีพทั่วประเทศไทยครับ วันนี้ผมในฐานะของประธานสมาพันธ์สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แห่งประเทศไทย และนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของสหกรณ์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอสื่อสารกับพี่น้องชาวขบวนการฌาปนกิจสงเคราะห์ทั่วประเทศ ว่าวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 เป็นวันที่ฟ้าเปิดสำหรับชาวสมาคม นั่นคือการพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านอัคราพรหมเผ่า ซึ่ง ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ได้เอื้ออาทรกับพวกเรา ให้พวกเราได้เสนอความเดือดร้อน เสนอปัญหา เสนอความต้องการที่จะแก้ไขเร่งด่วนกับการแก้ไขระยะยาว ซึ่งสิ่งใดที่ทางรัฐมนตรีหรือกระทรวงพม.จะช่วยพวกเราได้ ก็จะรับแก้ไขทันที ในสิ่งที่ทำได้ ผมจึงเรียนกับพี่น้องชาวสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ทุกท่านว่าท่านครับ ผมขอพลังใจที่ท่านจะให้พวกเรา ที่ได้ประสานและพบกับคณะท่านรัฐมนตรี เราได้เสนอไป3เรื่องในระยะสั้น คือ1เรื่องของการแก้ไขประกาศกระทรวง ว่าด้วยการรับจ่ายเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ของเดิมมีอยู่14ข้อ เราขอเพิ่มเป็น18ข้อ ซึ่งก็ไม่ได้เหนือบากกว่าแรง เรามีความเชื่อมั่นอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่น เป็นค่าประกันภัยทั้งหลายที่ชาวสมาคมมีอาคารสำนักงานอยู่ หรือจะเป็นเรื่องของค่าทนายความ ซึ่งทางกระทรวงก็รับแล้วว่าลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ปัญหา และเป็นสิ่งที่ง่าย ซึ่งผมเรียนว่าสิ่งเหล่านี้ได้รับความอนุเคราะห์จากข้าราชการประจำคือหัวขบวนนั่นคือท่านปลัดกระทรวง ซึ่งถือว่า เป็นสิ่งที่จะทำให้พี่น้องนั้นทำงานคล่องสะดวก ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและรวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ทางรัฐมนตรีก็รับ ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการประสานงาน นั่นคือเรื่องที่1 เรื่องที่2คืออัตราศพที่เรามีจำนวนสมาชิกแตกต่างกันในสมาคมทุกระดับ เช่น 2,500 มีสมาชิกไม่เกิน 2,500 คน เราสามารถเก็บเงินสงเคราะห์ได้ศพละไม่เกิน 100 บาท เราเสนอไปครับที่เราพวกเราได้นำเสนอและประชาวิจารณ์ไปแล้ว คือศพละ 200 บาท ถ้าไม่เกิน 5,000 ของเดิมเก็บอยู่ที่ไม่เกิน 50 บาท ขอปรับครับเป็น 150 บาท ไม่เกิน และก็จะเรียงดับไปจนถึง 10,000 คน และก็เป็นการเพิ่มคำว่าไม่เกินพี่น้องครับ เราไม่ได้หมายถึงว่าเราใช้ในระดับนั้นเลย เราสามารถบริหารในวงเงินนั้นได้ ในเรื่องที่3เราเสนอไปในระยะสั้นก็คือเรื่องของการให้กระทรวงนั้นออก หรือกรมกิจการสตรีนั้นออกมา ออกหนังสือมาให้พวกเราได้ปฏิบัติได้ว่าการบริหารจัดการณวันนี้ด้วยความก้าวหน้าของ IT ท่านครับขอให้ท่านสั่งการว่าการบริหารสมาคมนั้นสามารถใช้ไอทีได้เรามีหนังสือฉบับหนึ่งลงเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 นั่นคืออนุมัติให้เราสามารถแจ้งสมาชิกเข้าประชุมใหญ่ได้โดยใช้ในระบบไอทีเราอยากได้สิ่งที่เราบริหาร ทุกๆเรื่อง เช่นการเก็บเงินสงเคราะห์แจ้งการเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้ากับสมาชิก เรื่องการ ประกาศสิ้นสมาชิกภาพด้วยระบบไอที กับสมาชิกซึ่งจะทำให้รวดเร็วครับจะมีสมาชิกมากหรือน้อยก็ตามก็เป็นทำให้ประสิทธิภาพการบริหารดีขึ้นสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันส่วนระยะยาวนั้นสมาพันธ์เราได้เสนอไปเรื่องการร่างพรบภาคประชาชนที่พี่น้องทั้งหลายได้ร่วมกันลงชื่อมา 14,500 คนเราได้ยื่นไปที่ รัฐสภานะครับรอการบรรจุวาระเข้าสู่การพิจารณา ตรงนั้นผมอยากจะเรียนกับทั้งหลายว่ากระทรวงรับทราบ โดยเฉพาะ พระท่านรัฐมนตรี อัคราพรหมเผ่านั้นท่านบอกเสียดายถ้ามีโอกาสรัฐบาลหรือพรรค ของท่านเองจะนำเสนอเป็นกฎหมาย ประกบไปด้วยอันนี้พี่น้องครับเราต้องขอบพระคุณทางท่านอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการที่รับจะนำเรื่องนี้เข้าไปโดยการนำของท่านรองนายก รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือท่านธรรมนัสพรหมเผ่าครับเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่าท่านครับขอพลังใจในการมาพบกับท่านในการสร้างพลังให้ท่านเชื่อมั่นว่าพวกเราคือพลังที่แข็งแรงที่จะทำให้สังคมนี้เจริญก้าวหน้าได้ เรามีเป้าหมายจำนวนไม่น้อยกว่า 1,000 คนถึง 1,500 คนเพราะฉะนั้นดังนั้นสหกรณ์หรือศูนย์ประสานงานหรือสมาคมทุกสมาคมที่ท่านบอกว่ามีปัญหาแล้ว ท่านครับวันนี้ผมขอเชิญชวนและสร้างค่านิยมของพวกเราชาวขบวนการสหกรณ์ขบวนการชาวกิจสงเคราะห์เพื่อรวมพลังกันผมขอฝากครับด้วยความเคารพรักและจะเป็นพลังให้พวกเราแกนนำต่อสู้ให้ท่านต่อไปครับขอบพระคุณครับ